สวัสดีค่ะ มาพบกับบรรณสัญจร อี พี สี่ ตอนนี้มีชื่อว่า ปราสาทหินพิมาย เทวสถานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกันค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์พิมายก็เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม เมืองพิมายเนี่ยเป็นเมืองที่สร้างตามแบบแผนของศิลปะเขมร มีลักษณะเป็นเวียนสี่เหลี่ยมนะคะ กินพื้นที่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าไร่ ซึ่งถือว่าเป็นปราสาทนะคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก่อสร้างภายในอุทยานประวัติศาสตร์พิมายก็ที่มองเห็นนะคะคือพลับพลาสะพานนาคราช ซุ้มประตูและกำแพงแก้ว ชาลาทางเดิน ซุ้มประตูและระเบียงคด ปราสาทประธาน ปรางหินแดง หอพราหมณ์ ปรางพรหมทัต บรรณาลัยนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะชำรุดทรุดโทรมลงไปบ้างนะคะ เมื่อได้เข้ามาดูอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ไปมาแล้วเมื่อ สามสิบ ปีก่อนนะคะ ก็ถือว่านานมากนะคะ ก็รู้สึกว่าปราสาทค่อนข้างที่จะมีซากปรักหักพังเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควร อาจจะเป็นเพราะว่าต้องเผชิญกับภาวะน้ำท่วม แล้วก็การกัดกร่อนของกาลเวลานะคะ แต่ว่าก็ได้รับการบูรณะอยู่เรื่อยๆนะคะ จากกรมศิลปากร การเดินทางมาที่อำเภอพิมายก็ไม่ยากนะคะ ถ้ามาเส้นสองสี่เนี่ยก็จะเป็นถนนสี่เลนทั้งหมดนะคะ หรือถ้ามาจากตัวเมืองโคราชเนี่ยก็ระยะทางแค่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และถนนก็เป็นสี่เลนทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งถือว่าสะดวกสบายเป็นอย่างยิ่ง ในส่วนที่จอดรถเนี่ยก็สามารถจอดรถได้ที่ลานจอดรถด้านหน้านะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะจุรถได้แค่ประมาณ ยี่สิบ คันค่ะ แต่รอบๆบริเวณกำแพงเนี่ยก็สามารถที่จะจอดรถได้แล้วก็เดินเข้ามา ประตูทางเข้าปราสาทหินเนี่ยจะเปิดแค่ทางเดียวนะคะ ซึ่งเราสามารถซื้อตั๋วได้ที่นี่เลย ค่าตั๋วก็ไม่แพงค่ะ แค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น สำหรับชาวไทยนะคะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนประมาณสัปดาห์ที่สองนะคะ ก็จะมีการแสดงแสงสีเสียง ซึ่งแสดงประวัติของตัวอำเภอพิมายนะคะ แล้วก็จะมีประเพณีแห่เรือนะคะ ใครที่ว่างณตอนนั้นนะคะ ก็เชิญมาสัมผัสกับบรรยากาศสวยงามที่นี่ได้ สำหรับบรรณสัญจร อี พี สี่ ก็จบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในบรรณสัญจร อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ